เออ กอง
ค่ะ
ที่บ้านแก ใช้ภาษาอะไรหรอ
ก็ใช้ภาษาเขมรเป็นภาษาท้องถิ่นนะคะ
แล้ว ถ้าได้ยินว่าบ้านบ้าน ภาษาท้องถิ่นนะพูดว่ายังไงหรอ
ถ้าบ้านก็เปิดเตีย กองเคยได้ยินเสียงแว่วๆอะค่ะว่า ลอปเตียลอปเตียแปลว่ากลับบ้านกลับบ้านนะคะ
กอง เออ เออ มันแปลว่าอะไร
เอลแปลว่าพ่อค่ะ ส่วนแม่ แปลว่าแม่ คุณสุ คุณสุ รอด้วยค่ะ คุณสุว่าตุ๊กตามันพูดภาษาเดียวกันกับกองหรือเปล่าคะ
ตุ๊กตามันจะพูดกับคนได้ยังไง
เอ้าก็ตะกี้คุณสุบอก
นี่ไม่ต้องมาซักเลยนะ กวาดถูห้องน้องบูเสร็จหรือยัง
ยังค่ะ
ก็ไปทำให้เสร็จสิ
ไม่เอาอ่ะกองกลัว
นี่แกจะกลัวบ้ากลัวบออะไร
กลัวผี กลัวผีตุ๊กตาค่ะ
กอง
ขา
จะไปไหน
ก็ ลงไปข้างล่างกับคุณสุไงคะ
ไปกวาดเก็บห้องน้องบูให้เสร็จก่อน
อ๋อคุณสุในนั้นมันมีผอสระเอีย
พอสระอีเนี่ยเขาไม่มาตัวสว่างแบบนี้หรอก
โอ้ยคุณสุไม่รู้อะไรไอตัวนั้นมันเฮี้ยนจะตายค่ะมันมาไม่เลือกเวลาหรอก
ไปเก็บห้องน้องบูให้เรียบร้อย ยังอีก
ค่ะ ไปก็ได้ คุณสุไปดูหน่อยไหมอะ
ไป
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ้ยซอยลูกเนี่ยนะอย่าให้ลูกถือผีหลอก สาธุ เป็นตุ๊กตาก็ต้องทำตัวให้เหมือนตุ๊กตานะ
โมโนเอเน ยัวปลาเอ้ย
อยู่เฮ้ยตั้งแต่เนียงบูนกขเมงตุยตุย
กึดดอลปะเตียละโอย
กึดดอนกะเลียโตเยียปะเตียซองกุยลบหมดทำไม
เนียงจองลบปะเตีย เนียงกึดดอลปะเตียเอ้ย
กึดดอนก่อ